แต่งเพลงได้
แต่งเออ
หนูแต่งเพลงได้อย่างเพลงหญิงลันลาก็สนุกเนี่ยค่ะ
เอาคุณเออคุณแต่งเองเหรอ
แต่ง
หญิงลี
หญิงลาล่
เอง
แต่งค่ะหญิงลัน
า
เออเขาแต่งเอง
ลาขาขาวสาวลำซิ่งเนี่ยค่ะ
เอ้ยคุณคุณแต่งให้รายการเราบ้างสิ
ฮะ
แต่งเพลงให้รายการใช่ไหมคะ
เออ
ไป
ไปไปเชิญไปห้องอัดค่ะ
อ่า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 
โอเค
คือการแต่งเพลงอะแต่งยังไงก็ได้แต่ว่าวันนี้รายการตีท้ายครัวมาหญิงก็ต้องแต่งให้รายการตีท้ายครัว
ครับ
อ่า
เตรียมเต้นแล้วก็เตรียมตบมือ
อืม
โอเคโอเค
ด้วยพร้อมไหมคะ
อ่าอ่ะคุณร้องก่อน
รายการตีท้ายครัวชอบมาถามหาผัวรายการตีท้ายครัวชอบมาแทงข้างหลังเป็นตาซังเป็นตาฮักตาฮัก
ชอบมาถามหาผัวว่ะ
ตาฮัก
นางบอกรายการตีท้ายครัวชอบมาถามหาผัว
จริงรายการเราชอบรู้เรื่องว่ามี
เออ
สามีหรือยัง
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้มีหรอกเพราะว่า
งานเยอะ
งานนางเยอะไปถึงเมษายนน่ะ
สงสัยเขาหนีจากหนูไปหมดแล้วมั้ง
เออ
บ้าไม่หนีหรอกคุณแต่เวลามีงานความรักก็จะ
สงสัยเขาหายไปแล้วมั้งคะ
drop drop
อ่ะธรรมดาธรรมดาทำงานก่อนเอาเงินก่อน
ว่าไหมเออทำงานก่อน
เราก็จะไม่โฟกัส
เออ
หนูไม่ค่อยโฟกัสค่ะเพราะว่าอาจจะมีสิ่งที่ดีๆนิ่งๆถ้าเขารักเราจริงเขาก็ต้องมั่นคงถูกไหมคะ
เอ
เออ
อถูก
ถ้าเขาคิดว่าหญิงลีเจ้าชู้หรือว่ามาทำงานแล้วไม่ติดต่อเขาอย่างเงี้ยถ้าเขาหายไปก็แสดงว่าเขาไม่รอก็ไม่เป็นไร
ครับ
จริง
ได้
ค่ะ
ไปเลย
อืม
ลันลา
ลันลา
สวยลันลา
สวยลันลา
เจ้าชู้อะดูแล้ว
อุ้ย
ไม่ได้เจ้าชู้
เจ้าชู้
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา
พี่ป๋ออะ เออ
เพลงหญิงลันลา
ใช่
นั่นแหละคือตัว
ไปไปไม่ถูก
แล้วนางแต่งเองด้วยนะเพลงเนี้ย
แต่งแต่งเอง
นางแต่งของนางเองด้วยนะ
เป็นเป็นตัวแทนของผู้หญิงลันลามีความสุขเนี้ยค่ะ
เออ
เอาขออีกทีเจ้าชู้อะ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
เหมาะเหมาะเพลงเนี้ยเออเหมาะกับคนโสดอ่ะ
ยอดยอดยอดไปโดนตัวไหนมาก็ไม่รู้นะ
พลังนาง
ไปโดน
ไม่เขาด้วย
เยอะเนาะ
เออ
นี่ไง
เอสเปรสโซ่
เออ
ใช้ตังซอย
เอาห้องนี้คืออะไรครับอ่ะ
เออห้องนี้จะเป็นห้องทำงานเล็กๆนะคะห้องตัดต่อ
อืม
ค่ะ
ไว้ใส่ไกด์หรือว่าไว้ทำ cover หรือจะทำเป็น
อืม
งานเพลงแต่ถ้าไปเป็นเพลงที่ออกอากาศออกอัลบั้มเนี่ยจะเป็นห้องอัดใหญ่ของครู
คุณเนี่ย ทำเพลงมาดังแบบสองรอบเลยนะ รอบนั้นน่ะไอ้ขอใจแลกเบอร์โทรก็ถือว่าระดับซุปเปอร์สตาร์นะ
ทุกคนต้องเอาไปร้องกันหมดเลย
ฉัน กำลังเข้าสู่โอ้โห
แล้ว แล้วมันไม่มีใครนะที่สามารถทำได้อีกรอบนึงอ่ะ
ติด อืม
คือเพลงฮิตอะธรรมดาแต่นี่คือฮิตระดับแบบซุปเปอร์สตาร์เนี่ย
ใช่
อุ้ยพูดให้หนูมีพลังมากเลยค่ะ
เออ
เฮ้ยจริงๆผมรู้สึกอย่างนั้น
แต่ตั้งแต่ปีห้าห้ามาถึงปีหกห้าเนี่ยค่ะทำมาตลอดแล้วก็เพลงก็ไม่ดังอะค่ะ
ครับ
อืม
ก็ทำให้เราท้ออยู่นะแต่ก็ไม่ถอยก็ยังทำมาเรื่อยๆเพราะเรามีหน้าที่ทำเพลง
อืม ครับ
คือทุกครั้งที่ออกหนึ่งหนึ่งซิงเกิลหนูจะต้องไปรายการอย่างน้อยก็หกเจ็ดรายการ
อ่ะ
อ่า
เพื่อที่จะไปบอกว่าดิฉันออกเพลงนี้นะคะคุณมาฟังดิฉันหน่อยเงี้ย
อ่า
อืม
ตั้งสนุกทุกรายการค่ะแล้วเพลงต่างๆก็เงียบ fade fail ลงไป
อือ
อืม
แล้วก็ต้องไปอีกปีหน้าอีกมันก็ fail สามปีซ้อนอย่างเงี้ยพี่
หือ ครับ เออ
อ่ะเข้าใจ
แล้วหนูก็ต้องไปอีกปีที่สี่ที่ห้าอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบเธอฉันจะหมดไฟ
เป็นไง เออ
ไฟ
หมดไฟแล้วนะ
แล้วนะ
แล้ว
เออ
ฉันรู้สึก เออฉันไม่ไหวแล้วฉันอายุมากหรือเปล่าเขาไม่เอาหญิงลีแล้วเหรอเขาไม่เพลงไม่มี feedback แล้วเงี้ยจนหญิงท้อแล้วค่ะ
อ๋อ มันมันมันเถียงอยู่ในหัวตัวเองด้วยใช่ไหม
เถียงอยู่ในหัวแต่ว่าหญิงก็ยังมีความหวังของเพลงคาเฟอีนเนี่ยหนึ่งหนึ่งเพลงและสองเพลงของปีหน้า
อืม
ซึ่งถ้ามันไม่ดังอีกเงี้ยหนูก็แบบว่าบอกทางผู้ใหญ่ว่าเออหนูเป็นภาระไหมไม่ต้องไม่ต้องทำให้หนูตลอดก็ได้อย่างเงี้ย
โ
แต่ต้องยอมรับ
ค่ะ
ถ
พี่
อืมอืม
ในช่วงสามสี่ ปีคนอื่นอาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอนาง
นะ
แต่มดดำมาเจอ
อ่า
ค่ะ
ฉันบอกว่าลีแกผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วแม่นางอ่ะกำลังคุมก่อสร้างรีสอร์ทให้นางอยู่อ่ะ
เออ
อยู่ดีรถมาชน
ค่ะตอนนั้นเป็นอะไรที่แย่เลยนะตอนนั้นหญิงกำลังป่วยแหละหญิงกำลังขาเล็ก
อืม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 
ป่วยตอนนั้น
รีบหน้าบวมตัวบวม
อืม
หลังจากที่ดังสุดๆเห็นไหมคนเราบางทีมันมีทุกขลาภ
ค่ะ
ขอยืนด้วยนะแต่ก็คือแบบว่าตอนที่ทุกขลาภตอนที่โอ้โหอย่างที่บอกขอใจแรกเบอร์โทรดัง
จ้ะแม่
อืมอืม
สุดๆเงินมหาศาล
เงินมาแบบ
อืม
มีเงินไปสร้างรีสอร์ท
ค่ะ
อืม
อยู่ดีๆปุ๊บขณะที่กำลังสร้างรีสอร์ทอยู่แม่ไหนเล่าให้พี่ป๋อฟังซิ
คือตอนนั้นอ่ะหญิงเข้าใจว่าเป็นแม่คนอื่นแม่ข้างบ้านคือโดนรถชนหญิงหันหลังกินส้มตำแต่หญิงได้ยินแล้วทีนี้หันไปก็ม้วนม้วนม้วนว้ายยายด้วงหญิงเข้าใจว่า
อืมอืม ครับ เออ
ก็คือเป็นแม่
ยายด้วง ทีนี้ไปเห็นแล้วก็คือรถปิกอัพทับ ผู้หญิงคนนั้นอยู่พวกเราทุกคนก็วิ่งไปแล้วก็เอารถออกแม่ฉันแม่ฉันแม่
โอ้เออ
อีแม่อีแม่ภาษาชาวบ้าน
เออเออ
ก็เลยแบบว่าช่วยกันรักษาแล้วแม่ก็ถือว่าแม่โชคดีนะผ่าตัดเอาเลือดออกจาก เอาเลือดออกจากสมองเนี่ยก็คือแม่ไม่สูญเสียความทรงจำ
อืม
ไม่ตัวเองก็ป่วยอยู่
ป่วยอยู่ค่ะ
ขาลีบเหลือแบบ
ก็ตอนนั้นแอบลุ้นเขาอยู่เหมือนกันเพราะเขาหน้าเขาบวมมากบวมมากแต่เขาก็ยังไลฟ์สดยังอะไรอยู่นะ
บวม
ค่ะ
ใจสู้น่าดูเลยอ่ะ
คือต้องทำกิจกรรมทุกอย่างให้มันผ่านไปแต่ละวันเพราะไม่มีใครช่วยเราได้หญิงก็เลยตั้งหลักไปฟูมฟักไปสร้างรีสอร์ทเพื่อที่จะกินตอนแก่กลัวไม่มีงานทำกลัวแบบไม่มีใครจ้างร้องเพลงแล้วกลัวเหงา
เราก็ว่างด้วยแหละช่วงนั้นใช่ไหม
ก็ว่างด้วยค่ะ
ก็ถือว่าว่างด้วย
แล้วคุณ
ค่ะ
อืมอืม
พลังเยอะด้วยอะเน
พลังเยอะ
ค่ะ
พลังเยอะพลังเยอะ
าะ
ก็จากรีสอร์ทไม่กี่ห้องทุกวันนี้ทั้งหมดกี่ไร่บอกเขาสิ
เอ่อมีเจ็ดไร่ค่ะก็พยายามทำเท่า
โอ้โห
ไม่คือเราก็ทำ
เริ่มจากกี่ห้องนะ
ในที่ของเราให้มัน
เออ
กี่หลัง
มัน
เออ
ไม่ต้องไปซื้อที่เพิ่มเอาแค่นั้น
ทั้งหมดนี่คือเงินสดไหม
เป็นเงินไปเรื่อยๆจากกระเป๋าเราจากเงินจากงานเป็นเงินสด
พาไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินอะไร
มี
ไม่มีธนาคารใช่ค่ะไม่มีหนี้ธนาคารหญิงก็เลยดีใจ
ฉันใช้เงินของฉันหมดโอ้โห อันนี้เยี่ยมเลย
เยี่ยมสิจน
ค่ะ
เยี่ยมเลย
แบบว่านางก็ใจหายตอนโควิดไง
อืมอืม
ค่ะ
ว่าไม่มีงาน
อืม
ค่ะ
ก็
อืมอืม
ไม่เหรอเนี่ยกลับมาแล้ว
เลยสร้างสวนน้ำ
เอ้ย
แม่ข่อย
แล้วนาทีนี้เป็นไงครับ
สวนน้ำนางเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะมีคนมาใช้บริการ
เดี๋ยวพี่โอเขาจะไปอยู่
ใช่
เยอะเลย
บุรีรัมย์
เนี่ยตอนเนี้ย
พี่โอเรียนเชิญนะคะ
โอ้ย
<laughs>
ไม่เคยไปต่างจังหวัดเลยอีบอส
เออ เออ
โยน
โอ๊ย
โยนโยนให้ไปต่างจังหวัด
เออ
ทุกที่นี่กูไปเนี่ยไปค่ะคุณแต่ตอนที่คุณป่วยเนี่ยคุณเป็นอะไร
ตรวจพบสเตียรอยด์มันเยอะนะคะสเตียรอยด์
สเตียรอยด์ที่ฉีด
ฉีดเข้ารักษาเส้น
อ๋อตอนนั้นคุณร้องเพลงเส้นเส้นอ๋อเส้นอักเสบอย่างเงี้ย
เส้นเสียงใช่ค่ะแล้วก็เหมือนสเตียรอยด์สะสมนะคะแล้วก็ไม่หลับไม่นอนแล้วก็เหมือนแบบว่ามันยิ่งทรุดๆไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่ไม่สบายปุ๊บก็จะไปหาหมอ
ค่ะ
เด็กซ่า
ฉีดยา
ฉีดยาเข้าเส้น
เออ
เฮ้ยผมเคยฉีดคือหมายว่าตอนนั้นเป็น
อืม
หายเลย
พิธีกรแล้วตะโกนเยอะ
หายเลย
พ คอคอไม่มีเสียงเลยพอฉีดปุ๊บอีกวัน
เป็น
หาย
หายเลย
อ๋อมันคือยาสเตียรอยด์
ใช่มันมันเหมือนยา
สเตียรอยด์
แต่อันตรายนะแต่อันตรายนะต้อง
เหมือนเออแต่
อันตราย
ต้องอยู่
นี่ไงก็คือเขาฉีดบ่อยจนอักเสบ
อยู่ภายใต้ความคุณหมอ อืม
ค่ะแล้วก็คุณหมอเขาไม่ได้ให้ใช้เยอะและตอนที่ป่วยก็ยังมาฉีดกันอีกนะเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่สิเพราะว่ามันก็
เรา
เอ
เป็นสเตียรอยด์
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหมอก็ยังหมออีก
อ
เพื่อให้กดอาการ
อ่าที่หนึ่งก็ยังกดอาการให้อีกโดยสเตียรอยด์อีกก็บวมกันไปใหญ่ขึ้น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 อีก
เออ จากคนสวยๆอ่ะพอหน้าบวมอย่างนั้นเป็นปีนะคิดไหมว่าตัวเองจะ หนักแน่ๆเลย
ก็คิดอยู่ค่ะเวลาที่เห็นภาพหญิงจะตอนนี้หญิงมองไม่ได้นะหญิงจะน้ำตาไหลทุกครั้ง
แต่เนี่ยหมายถึงว่ามันผ่านมาแล้วจริงๆเนาะ
ค่ะ
แล้วอะไรอ่ะเอออะไรอะไรอะไรขอโทษนะ
แล้วตอนนี้มันดัง
อืม
โอ้อะไรที่ทำให้ตัวเองอะไรไม่ยอมแพ้หมายความว่าโอเคโทษนะงานก็หด
แรงบันดาลใจ ค่ะ
หน้าก็บวม
ค่ะ
ใช่
อาการป่วยก็ป่วยและอะไรที่ทำให้เราไม่ยอมแพ้
ตอนนั้นมีอกหักด้วยนะมี
โอ้โหอกหัก
ใช่
แบบมี
เข้าไปอีก
มีสามสามสามอย่างเลย
เนี่ยทำทำที่ทำตรงนี้ใช่ไหม
อ่ามีมีสามเรื่องที่หญิงหนัก
แม่ป่วยอีกเนาะ
ค่ะ
โอ้ย
ทีนี้หญิงก็ฝ่อนะหญิงก็เป็นโรคซึมเศร้าหลายอย่างทีนี้หญิงก็เลยตั้งใจว่าเออเขาไม่ให้เราตายว่ะอย่างเงี้ย
เขาไม่ให้เราตาย
ถ้า เขาไม่ให้เราตายเราจะไปท้อยังไงอ่ะแล้วทีนี้ในส่วนของเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นอยู่แล้วเป็นเป็น คนที่สู้ชีวิตเนี่ยค่ะหญิงก็ทำกิจกรรมของหญิงไปเรื่อยๆแล้วก็กินอาหารมีประโยชน์สั่งให้ตัวเองให้พักอาการที่หญิงมีปัญหาคือที่สุดคือไม่หลับไม่นอน
อืม
ตอนนี้หนูพอหนูทำงานหนักหนูจะกลัวเนี่ยเวลามีงานเข้ามาเยอะกลัวอีกแล้วกลัว
กลัวไม่ได้นอน
กลัวเคิมความป่วยแล้วกลัวไม่ได้นอนแต่ก็จะพยายามให้ตัวเองได้นอนค่ะ
กลัวไม่ได้นอน
เออชอบคำนี้จังเลยอ่ะก็เขายังไม่ให้เราตายอ่ะ
เขายังไม่ให้เราตาย
แล้วเราจะรีบตายไปทำไม
ค่ะ
เออชอบคำนี้มาก
อืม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 
เราต้องสู้ในวันที่เรามีลมหายใจอยู่ค่ะ
แต่ก็กลับมาเป็น
ขึ้นมาอีกอ่ะ
เศรษฐีนีหญิงลีบุรีรัมย์นี่ตั้ง
หนูว่าชีวิต
อุ้ยทำไมอุ้ยคุณพูดดีอีกแล้วเนี่ย
จริง
ตั้ง
คุณพูดให้หญิงรู้สึก
ตั้งชื่อให้เลย
หญิง
ดีมากเลย
เศรษฐีนีหญิงลีบุรีรัมย์โอ้เดือนละเท่าไหร่ครับมดดำฮะเดือนเท่าไหร่
หญิงลีบุรีรัมย์
หลักล้านเนาะตอนนี้เนาะ
ค่ะมีบางเดือนล้านกว่ามีบางเดือนก็ต่ำกว่าล้านเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนหน้าอะไรมันเป็นสวนน้ำไงคะ
โอ้ยเศรษฐีนีจริงๆโอ้โหเลิศ
หน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
มากเลยคุณ